ต่อไปเราลืมอะไรนะ ลืมวาดใบนะคะ เด็กๆก็วาดใบ1 2 3 มาด้านนี้บ้างนะคะ 1 2 แล้วก็ 3 แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีค่ะ คุณครูจะใช้สี แล้วเราก็มาระบายสีนะคะ จะใช้สีเขียวอ่อนนะคะ ขึ้นลงแบบนี้นะคะ เวลาระบายเด็กๆก็ระบายขึ้นลง ขึ้นลง เสร็จแล้วค่ะ ดอกรวงผึ้งของคุณครูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกรวงผึ้งของคุณครูนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกวาดนะคะ ถ้าวาดไม่ได้ก็ให้คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะทำรอยปะให้นะคะ